อ่าจะว่ามันเป็นเพื่อนแหละ แต่มันเป็นทหาร มันเป็นมันเป็นทุกอย่างให้กับผมอะที่มันเสียมารยาทกับคุณ ขออนุญาตคุยกับคุณสักครู่หนึ่งได้หรือเปล่าครับ
Yes, my name is ดำแดง My name is ดำแดงแห่ง and อยุธยา
อ๋อน่าจะเป็นมิสแกรนด์จากอยุธยาแน่ๆเลย
Yes, I am and you and you you ma you and you yo yes yes and can พูมีโยแทงถู
ข้างในมีคนอยู่ไหมนะ
พี่คุยกันตูดดูแล้วคะ
เนี่ยเห็นมันมิบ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 นึกว่าคุยกับฉันนะสิ
ไม่มี
นี่เธอ เธอมาอยู่กลางป่ากลางดง
นะ
ฉันเนี่ยจะเดินผ่านทางนี้ช่วยถอยทางฉันไปหน่อยได้หรือไม่
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยก็กำลังจะไปทางนี้หนูกำลังจะไปหา
หาใคร
ไปหาผู้
ผู้ชาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันนี่แหละผู้ชาย
หนูรู้แล้วเพราะว่าพี่เสียงเซ็กซี่มันเย้ายวนตูดหนูมาก
โอ้
หนูกำลังจะพูดอีกครั้ง
ว่ายังไงเล่า
เฮ้พี่จ๋า
อ่า ว่ายังไง
หนูชอบพี่จังเลยค่ะ
ชอบผมเหรอครับ
หนูอยากให้พี่น่ะเห็นหน้าหนูแล้วก็พี่สัมผัสตัวหนูสักหน่อยได้ไหม
ต้องต้อง shake hand ก่อนครับก่อนอื่นเลยก็คือน่าจะไม่ใช่คนประเทศไทยแล้วไอ้เมิร์ฟ
ใช่
น่าเป็นคนต่างประเทศแล้ว อย่างนี้ต้อง shake hand หน่อยนะครับอ่ะส่งมือมา
ได้จ้า
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไม่ใช่เช็คไฮนั่นเช็คหำแล้ว ยังไง
จังไง
เออมึงไอ้ทะลึ่งมึงไม่พูดไม่กูกูเล่นหลังกูกดหลังมา
อย่างนี้สิเออ
พี่จับเลยค่ะ
จับตรงไหน
ของยา
นี่ไง
จับตรงไหนได้บ้างครับ
นี่ไงแฮน
ยา no no
มือ อะ
oh
โอ้มือนิ่มมากเลย
I am
นี่ใช่คนที่เป็นสาวชาวป่าคงจะไม่ใช่นี่คงต้องเป็นคนที่
พี่ไม่คันเหรอคะ
ก็ก็คันอยู่นะครับบางทีก็บี้บี้เหมือนกัน
ไม่พี่พี่จับมือหนูแล้วพี่ไม่คันเลยเหรอ
ไม่คันถ้าเกิดแบบว่ากับมือไม่คันแต่ที่อื่นอะคันเฮ้ยมีฟีมาเปล่าวะ
โอ้ this is อสังคัง
พี่ไม่ใช่ไอ้สำคัญนั้นมันสกปรกแต่นี่มันมือหนูพี่ไม่คันเหรอตอบ
ไม่คันจ้ะ
ไม่คันแน่ผู้ชายคนนี้มันไม่คันแสดงว่าไอ้ผู้ชายคนนี้จะต้อง
ผมก็ หัวหัวหัวค่ำกูก็เจออีโน่
เป็นเนื้อคู่
<laughs> ดึกมาเจออีนี่
เนื้อคู่ของหนูแน่ๆเลยพี่
โอ้มองเหลียวหลัง
แม่ท่านี้เนี่ยชอบจังเลย
พี่จังไรจังค่ะพี่จังไรเนี่ยยิ้มใหญ่เขาก็ถ่ายอยู่หนูอายคนรู้ไหมเนี่ย
โอ้ยตากล้องก็ยิ่งกว่าไอ้แน็กอีก
ถึงว่าอยู่ด้วยกันได้เพ่
หันมาคุย